สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผม beam สี่ห้าแปดเจ็ดนะครับวันนี้ที่ผมเคยบอกว่าถ้าถึงสามพัน sub ผมจะรีวิวบ้านตัวเองนะครับผมนี่เป็นไงโอเคนี่ตอนนี้นะครับก็อยู่ในเกมด้วยนะครับแล้วก็ในชีวิตจริงด้วยนะครับนี่ดูเป็นไง โอ้โหนี่ห้องอย่างเหมือนนะดูดิ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ถึงสามพัน sub นะครับวันนี้ผมจะมาทัวร์บ้านของผมนะครับผมนะ เดี๋ยวทัวร์เนี่ยเดี๋ยวทัวร์ใน Roblox ก่อนนะครับอ่าใน Game Roblox ผมเนี่ยคือมันจะทำออกมาแบบเหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับอ่ะดูนะผมนะดูนะอันนี้ครับคือคอมของผมนะครับนี่ผมก็มานั่งตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหม โอ้คือแบบเหมือนจริงนะครับผมอันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็นี้นะครับอืมนี่เป็นไงอันนี้ก็คือเตียงนอนนะครับนี่ดูผมมีเตียงนอนใหม่เห็นไหม เออนะครับแล้วก็ก็ในนี่คือพัดลมนะครับผมแล้วก็นี่คือประตูนะครับคือเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับแล้วอันนี้ก็คือแอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยเอ้ยโอ้โหเนี่ยแอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยใช่เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหคือแบบทำแบบออกออกมาแบบเสมือนจริงมากเลยนะครับนะก็นะครับเดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านในชีวิตจริงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะทัวร์ทั้งบ้านเลยนะครับมีห้องครัวมีเออแหละทัวร์ทั้งบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับไปไปในชีวิตจริงกันต่อ ว้าวผม beam สี่ห้าแปดเจ็ดนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวบ้านนะครับผมนะบ้าน beam สี่ห้าแปดเจ็ดนะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่า สามพัน sub จะทำนะครับก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญานะครับแล้วก็จะลงคลิปตามสัญญาเนาะ ไป let's go นะครับโอเคเริ่มจากคอมก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือคอมผมนะครับผมโอเคนะครับก็คือกล้องผมใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด ในการถ่ายนะครับก็ไม่มีตังค์ซื้อ iPhone สิบสามครับก็ใช้ iPhone สิบเอ็ด ไปก่อนนะครับแม่งบ้านจนนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือคอมนะครับสามจอนะผมนี่คือโทรศัพท์สมัยพระเจ้าเหานี่คือโทรศัพท์ของผมเองนะครับส่วนที่ผมใช้ iPhone นี่คือผมยืมแม่นะครับโอเคมาทักมาวะนี่โอเคนะครับก็คือสเปคคอมอันนี้นะครับโอ้โหมีจอแตกด้วยก็คือ Ryzen ห้านะครับผมใช้เป็น Windows สิบเอ็ด นี่แหละแต่ว่าแบบจะแกล้งคนไงนะครับนี่ Ryzen ห้ามัน หกร้อย เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมใช้เป็นระบบ DirectX นะครับขอปรับ DirectX โอเคนะครับอันนี้ก็คือ Ryzen ห้า RAM สามสิบสองกิกนะครับผมการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ครับผมโอเคใช้เป็นจอ Full เอช ดี นะครับผมนะไปต่อ นะครับอันนี้ก็คือกล้องที่ผมใช้ไรนะครับโอเคอันนี้ก็ใช้อ่าน Discord อันนี้เล่นเกมอันนี้ดู Discord เฮ้ยไม่ใช่ดู Discord ดิอ่านเม้นต์นะครับจอนี้อ่านเม้นต์เล่นเกม ดู Discord นะครับโอเคเนี่ยนี่คือ iPad นี่คือหนังสือพวกหนังสือนะครับโอเคอันนี้เก้าอี้นะครับแล้วปัจจุบันผมใช้เก้าอี้ไม้เพราะมันสบายกว่านะครับสบายกว่าอันนี้คือเมาส์ผมใช้เป็น Neo Gaming Neo Neolution นะครับแล้วก็มาเป็น Razer Viper Mini นะครับเป็นเอ่อรองแผ่นรองเมาส์เป็น No Name นะครับเป็นอนิเมะเฉยๆนะครับโอเคอันนี้ก็คือน้ำนะสามขวดนะฮะอันนี้คือเสื้อนะครับโอ้โห โอเคอันนี้ก็คือที่ตรวจโควิดนะครับ เอ ที เค และนี่คือ เอ ที เค นะครับเหลือห้าอันนะครับอันนี้ก็คือเก็บออมครับผมเก็บออมนี่ดูมีก็เท่านี้นะครับก็โอเคตัวนี้ก็เป็นที่เก็บ ซี พี ยู ที่เก็บอนิเมะที่เก็บรูป บี เอ็น เค นะครับแล้วก็นี่ มีปิงปองนะครับแล้วก็นี่อ่า นะครับโอเคนี่มีแล็ปท็อปมีเมาส์อันเก่าด้วยนะครับนะอันนี้คือน้ำอะไรก็ไม่รู้อันนี้คือขยะนะครับโอเคนะครับอันนี้คือน้องอุ๋งโอเคอันนี้คือหมอนนะครับโอเคอันนี้คือเคสโทรศัพท์นะครับมันเปียกเห็นไหมเนี่ยมันเปียกผมก็เลยเอาออกมาก่อนนะครับโอเคนะครับต่อไปนี่คือเตียงนอนนะครับโอ้โหแต่เตียงผมมันยุบแล้วเนี่ยมีลูกโลกด้วยนะครับลูกโลกมันแตกไงนะครับผมผมก็นอนแบบนี้แหละครับโอเคก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันที่ข้างนอกกันต่อเลยดีกว่านะครับโอเคนี่พัดลมนะครับผมโอเคนะครับห้องผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปให้เห็นไหมอ่า นี่คือทั้งห้องผมเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผมไป let's go โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะออก ปิดแอร์ก่อนปึงไฟโอเคปะ ตอนนี้นะครับได้ออกมาแล้ว โอเคนี่นะครับคือห้องน้ำผมเองนะครับนอกห้องน้ำนะเห็นไหมนี่เป็นไง โอเคนะครับโอเคนี่คือห้องน้ำเฉยๆนะไม่มีอะไรมากเนี่ยครับผมนะ ตรงนี้อันนี้คือห้องเอามีแมวเนี่ยโอ้โหมันอยู่ตั้งแต่กี่ชาติวะนี่อ่านี่คือห้องใหญ่นะครับเปิดไฟให้ดูนี่คือห้องใหญ่ครับผมอ่านี่เห็นไหมครับโอเคนี่ห้องใหญ่ที่ผมเคยนอนนะครับที่ผมเคยนอนตั้งแต่ผมยังไม่มีเตียงนอนตรงนั้นนะครับนี่เป็นไงมีผ้าม่านเนี่ยแต่อนาคตผมไม่รู้ว่าจะนอนตรงนี้หรือเปล่านะครับไม่ใช่ดิอันนี้นะครับอันนี้คือที่ผมเคยนอนนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นแหละครับผมนะโอเคเออแมวมีแมวเข้ามาดิเข้ามาดิแมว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 ก็มาสองตัวด้วยเอาเฮ้อ โอเคนี่ครับก็คือห้องนอนเก่าผมนะครับไป เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ส่วนห้องอันนั้นนะครับคือแม่ผมนอนอยู่ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับโอเคนะครับส่วนเราก็ไปห้องเราโหมสวนสัตว์แมว ไปกันล่างกันต่อกันเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันก่อนดีกว่า นี่เราไปข้างล่างกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคนี่มาละนะครับผมอุ้ยกล้องมันก็จะดำหน่อยนะครับเออเดี๋ยวซูมขอหน้าตัวเองก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือห้อง living room เองนะครับเข้าบ้านมานะครับผมอันนี้เป็นไงอันนี้คือคอมเก่าผมนะครับสามารถเปิดไม่รู้ว่ามันเปิดได้หรือเปล่า ไม่ได้เปิดได้มั้ง นี่คอมเก่าผมเองนะครับก็คือสมัยพระเจ้าเห่านะครับแมวตัวนี้อยู่ทุกที่เลยนี่นะครับตรงนี้คือห้องกลางผมเองคือส่วนบ้านกลางผมนะครับผมเห็นไหมมานี้ครับผมนี่แมวอันนี้เป็นแมวชื่อโซเฟียนะครับเป็นสามสีแมวบ้านผมมีเจ็ดตัวนะครับอืมแต่ก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นี่ตรงนั้นมีสองตัวแล้วเห็นไหมหนึ่งสอง สาม สี่ นะครับบอกปะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าแต่ขอก่อนอื่นเปิดไฟก่อนปั๊บปั๊บโอเคใช้น้ำหนักให้คนดูดูไหมเฮ้ย ตัวนี้นะครับชื่อแองจีรานะครับเป็นฝาแฝดของโซเฟียตัวนู้นนะครับผมสีมันเข้าคล้ายๆกันนะเออ นะครับอ่าเดี๋ยวช่างน้ำนี่ตัวนี้อีกอือ ทุกที่นี่มีแมวหมดนี่ดูน้ำหนักผม อุ้ยหาแปดสิบละอ้วนที่หายนะครับนี่ เฮ้ยนี่อันนี้คือห้องครัวผมเองนะครับอ๋อโอเคอ๋อโอเคนะครับนี่คือห้องครัวผมเองนะครับมีตู้เย็น ก็ต้องมีอยู่แล้วสิห้องครัวนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็นะครับผมก็ห้องครัวผมก็ประกอบไปด้วยต้องละเอียดนะขนาดนี้ก็นี่ครับตรงนี้ก็คือโซนขนมครับผมนะอันนี้คือเนาะห้องผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับบ้านผมก็แบบชิลๆครับผมอยู่สบายๆไม่ต้องแบบหรูหราคือเร่ขนาดนั้นนะครับผมเนี่ยโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้มีแค่นี้เนาะรีวิวบ้านนะครับมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเอ้ยลืมลืมลืมมีห้องน้ำอีกมีห้องน้ำอีกนะครับลืมลืมนี่นี่นี่ห้องน้ำนี้เลยนะครับนี่ มีเรื่อง สารพิษในร่างกายมาจากไหนโอ้โห มีแบบด็อกเตอร์อะไรก็ไม่รู้ด็อกเตอร์นอร์แมนเยโด คุณดูรู้จักไหมใครเรียนวิทยาศาสตร์ก็น่าจะรู้แหละนี่เป็นพวกโซนยานะครับตู้เย็นอาหารทีวี นะครับซิงค์ล้างจานโซนทำเครื่องดื่มข้าวหุงข้าว โอเคนี่ พวกซอสเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สเปิดได้ อย่าหาทำเดี๋ยวพังเนี่ยร้อนแล้วเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับโอเค ปิดไฟโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีแค่นี้เลยครับบ้านผมเองนะครับผมนะบ้านผมเองนะครับโอเคถ้าอยากดูคลิปอะไรกันต่อนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดแชร์ที่สำคัญนะอย่าลืมใช้บริการร้านซอสเพชร SHOP ด้วยนะครับบริการขายสัตว์ Pet simulatorX นะครับผมนะเออถ้าบอกมาจาก beam สี่ห้าเจ็ดได้ส่วนลดและของแถมเพิ่มเติมด้วยนะครับได้ของแถมด้วยนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอจบไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ Pet simulatorX ลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับผมฝากไปใช้บริการด้วยนะครับผมเนี่ยก็สำหรับวันนี้ขอจบไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ